สวัสดีครับ นักธุรกิจนะฮะเศรษฐีแซ่88ทุกท่านนะฮะ เตรียมความพร้อมสู่ความสำเร็จนะครับเมื่อสักครู่นะฮะเพิ่ง1 นาทีที่ผ่านมาได้ประชุมกลุ่มกันนะฮะกับผู้นำนะฮะมีท่านดรวรโดมแล้วก็ผมคุณประดิษฐ์ด้วยแล้วก็พี่แดงนะฮะ พี่แดงเอาพี่เขียวนะฮะไม่ใช่พี่แดงติดต่อไม่ได้นะฮะก็หารือกันจะจัดงาน OPP ที่หนองคายนะฮะสรุปนะฮะเอาได้ประเด็นสรุปก็คือวันเสาร์ที่4นะฮะบ่ายโมงตรงนะฮะเราจะจัดที่ห้องอาหารครัวบุญชูนะฮะด้านหลังจะมีห้องประชุมอยู่นะฮะเริ่มบ่ายโมงตรงนะฮะก็ ฝากคลิปสั้นๆนี้ก่อนนะฮะเตรียมงานนะฮะพี่น้องสปป.ลาวใครที่อยู่ใกล้ๆหรือสามารถโบกเข้ามาได้ก็เชิญมานะฮะเพราะว่าจะเจอ ผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าแซ่88นะฮะโค้ชยุทธใช้ระบบของเรา127ถือว่า มี Crown Diamond ใต้สายงาน นะ7รหัสด้วยกันนะถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะ กับพี่น้องของเราที่อยู่หนองคายนะฮะวันนี้เหลืออีก5วันนะฮะรวมถึงวันนี้ประมาณ5วันนะฮะก็มีเวลาสั้นๆแต่ก็ พยายามจะต้องสร้างพลังให้มัน ได้คนเยอะๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นความสำเร็จของพวกเราทุกท่านนะครับ ก็ คุยกันเสร็จที่ตรงอัศวรรณเมื่อสักครู่ผมก็ออกเดินมาตรงอยู่ยืนอยู่ข้างๆห้างนะอัดคลิปนะรีบส่งลงกลุ่มเนาะประชาสัมพันธ์เดี๋ยวจะให้โค้ชยุทธทำเป็นป้ายแบนเนอร์นะเหมือนกับที่ลงกลุ่มทั่วๆไปนะฮะก็จะเอารูปท่านประธานแล้วก็รูปโค้ชยุทธนะฮะกับรูปรถเบนซ์ก่อนนะฮะครั้งนี้เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วครั้งหน้าอาจจะมีผู้นำหลายๆคนนะฮะ อาจจะอยู่ในภาพนะฮะ แล้วรายละเอียดลิงก์เดี๋ยวผมจะเขียนเพิ่มเติมลงในกลุ่มอีกทีเนี่ยคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะฮะผมจะแจ้งสถานที่อะไรชัดเจนให้ โค้ชอีกทีหนึ่งนะฮะจะได้ทำป้ายนะครับ ก็ OPP นะฮะโอกาสทางธุรกิจนะครับก็วันนี้ เริ่มต้นนะฮะเริ่มต้น ผมเชื่อมั่นว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราโฟกัสนะฮะสำเร็จแน่นอนนะฮะวันนี้ แซ่88นะฮะ กำลังเติบโตนะฮะปีนี้ได้ อันดับหนึ่งอีกแล้วนะเมื่อกี้โค้ชเพิ่งส่งลงกลุ่มส่วนตัวให้นะครับ ว่าแซ่88 3 ปีซ้อนนะฮะที่ ดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ ก็โอเคนะฮะท่านดร.วรโดมก็จะเดินทางไปเชียงรายคืนนี้นะฮะเที่ยงคืนก็ขอให้เดินทาง ถึงเป้าหมายนะฮะแล้วก็กลับมาถึงหนองคายนะฮะสร้างพลังร่วมกันนะท่านก็มีภารกิจเยอะอยู่นะฮะ พี่แดงที่อยู่กรุงเทพก็เชิญนะฮะเรียนเชิญนะฮะ ทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มนะฮะเรียนเชิญนะฮะวันเสาร์ที่4นะฮะบ่ายโมงตรงที่ร้านอาหารครัวปัญชูโอเคฮะจบเบรกแค่นี้ก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอบคุณ